สวัสดีค่ะ วันนี้จึมจึ๊ style จะพามาทำน้ำพริกหมูนะคะ ง่ายๆเลย เครื่องปรุงต่างๆก็มีไม่เยอะนะคะ ตามที่เห็นเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่หัวหอมลงไปเจียวนะคะ หอมที่เราหั่นไว้เอาลงไปเจียวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ หอมที่เราเอาลงไปเจียวมันจะไหม้ จะทำให้รสชาติของน้ำพริกขมนะคะ พอหอมเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ใส่กระเทียมที่เราเอาไปตำไว้แล้วนะคะ ลงไปเจียวด้วยกัน ให้มันเหลืองสวยด้วยไฟอ่อนๆนะคะ นะคะ เราก็ตักหอมกับกระเทียมที่เราเจียวไว้พักไว้ก่อนนะคะ น้ำมันที่เหลือนะคะ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ ผัดกับน้ำมันให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่มะเขือเทศที่เราซอยไว้นะคะ ลงไปผัด จนมะเขือเทศละลายเป็นเนื้อเดียวกับหมูสับนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล แล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วแต่ตามที่เราชอบเลย รสชาติก็จะเป็นแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ 3 รส ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากได้ตามปริมาณที่ตัวเองต้องการเลยนะ พอผัดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำกระเทียมเจียวกับหอมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ ลงมาใส่แล้วก็ผัดคลุกเคล้ากัน แล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลย เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกหมูง่ายๆนะคะ สามารถรับประทานกับไข่ต้มแล้วก็ผักสดได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย